หกเมษายามเช้าหกเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ฟาร์มกระต่ายสิ้นคิดสวัสดีครับ มาให้อาหาร กระต่ายกัน ไปดูสิจะเป็นยังไงบ้าง นี่เจ็ดตัวป่ะหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดโอเค นี่ทางนี้ก็ได้ ทางนี้ก็มี ทางนี้ก็มี เออ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดเออเจ็ดตัวนะน้ำมี หนึ่งช้อนไป ตัวเนี้ยปกติ หนึ่งช้อน นี่แหละ แม่ลูกอ่อนลูกไปไหนห้าตัวครบ ช้อนครึ่ง อืมอยู่กันเป็นแพร ช้อนครึ่ง ช้อนหนึ่ง ตัวเนี้ย ช้อนหนึ่ง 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 นี่ว่าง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  นี่ลูกก็ตุยหมด ช้อนหนึ่ง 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 สามตัวช้อนครึ่ง อืม ช้อนหนึ่ง น้อยไปใช่ไหม เพิ่มหน่อย กินกันโละละโละละเลย เสียงดังฟังชัด เช้าวันที่หกแล้วเมษา ปีหกแปด ฝึกเลี้ยงฝึกเลี้ยงครับ ยังไม่รู้เลยว่าจะขายให้ใคร เคยพยายามติดต่อเข้าไปเขาก็ไม่สนใจ ก็เลยยังเลี้ยงเรื่อยๆ นี่ห้าตัวอ่ะครบ ครบไหมครับดูดิ หนึ่งสองสามสี่ห้า ครบแล้ว นี่แปด ครบไหมโอ้อยู่ใต้ท้องดิ้นสองตัว หนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปด ตอนแรกว่าเอาตะกร้านี้ออกเลยนะ เลยที่นี่คือเขามีแปดตัวเนาะ ถ้าไม่เอาตะกร้าใส่ไว้อย่างงี้นะ แม่เขาไม่ได้พักเนี่ยเพราะว่าลูกเขาก็ไล่กินนม ก็เลยเอาตะกร้ามาวางเพื่อให้เขาแม่เขาขึ้นไปหลบได้มั่ง ลูกเขาก็จะวนเวียนอยู่เนี่ยเอาอะไรต่อมาอะไร มาบังรอบกันลูกจะออกไป ห้องอื่น มันปนกันครับสองคอกเนี่ยมันปนกันมันรุ่นเดียวกัน ก็เลยกั้นไว้ให้อยู่ในเขตบริเวณของ ของใครของมัน จะได้ไม่ชนกัน นี่เห็นไหมแม่เขาหลบขึ้นบนได้ ลูกเขาก็จะกินนมอย่างเดียว แม่เขาก็หลบ แม่ก็กินอาหาร อาหารก็ซื้อมาจากในเน็ตนะกล่องแบบนี้นะ กล่องที่ใส่อาหาร เราก็มาใส่มาเจาะรูใส่ ส่วนท่อน้ำก็ จากในเน็ตหมดแล้วครับเดี๋ยวนี้มันมีขายทั่วไป หนูดูตามขึ้นไปกินนมเลยไหม เห็นไหม มุดใต้ท้องแม่ คืองับนมแม่เนาะแม่กระโดดหลบไปนู่นมันติดขึ้นไป ตามมาอีก แม่ก็หลบ ลูกก็ตาม เห็นไหมก็จะตามกินนม แม่หลบ คนก็เหมือนปุยนุ่ยเลย ท้องแรกนะแปดเลยอะ สมบูรณ์มาก อันนู้นสี่อันนี้สี่ ฝั่งนี้ห้า ออกนี้ออกมาแปดนะจริงๆแล้วเนี่ย ไม่เหลือสักตัวเลยครับ ผมก็ไม่รู้ด้วยสาเหตุอะไร จริงๆอยากได้ไอโวแม็กไปนะครับว่าจะมาฉีด งบก็ไม่ค่อยมี ใครมีก็ โอนตังมาได้นะครับ ศูนย์ แปด เจ็ด หนึ่ง แปด ห้า ศูนย์ เก้า สี่ ห้า พร้อมเพย์ วีนัท วีนัท ฝึกเลี้ยงกันไป เก้ามกราเกิด โอเคจะเจอกันคลิปหน้า ฟาร์มกระต่ายสิ้นคิด สวัสดีครับ